ดวงชะตาราศีกุมภ์ เกณฑ์ดวงชะตาของท่านก่อนที่จะผ่านพ้นในเดือนตุลาคม ถือว่าจะมีเรื่องดีส่งท้ายเดือน เป็นเรื่องที่ดีต่อใจ ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงาน ต่อไปนี้จะมีทิศทางไปในทิศทางที่ดี ดวงชะตาของท่าน นับแต่นี้เป็นต้นไป ดวงท่านจะยืนหนึ่ง ร่ำรวยเงินทอง ไม่ไกลเกินเอื้อม สวัสดีชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังคลิปกันนั้น การทำนายการพยากรณ์นั้นไม่ใช่เจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง การพยากรณ์การทำนายนั้น ทั้งหมดก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายการพยากรณ์ดวงชะตา ในคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ ในช่วงก่อนที่จะผ่านพ้นในเดือนตุลาคม สำหรับชาวราศีกุมภ์นั้นในตอนนี้ดวงท่านเดินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ตำแหน่งการงานตำแหน่งการเงินดูแล้วให้คุณเป็นประโยชน์กับตัวท่านยิ่งนัก ชาวราศีกุมภ์ไม่ว่าในตอนนี้จะทำอะไร ดูเหมือนจะถนัด ดูเหมือนจะเข้าที่เข้าทางหลายๆเรื่อง หลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นปัญหานั้นค่อยๆคลี่คลาย ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นดูเหมือนจะไปได้สวย ซึ่งพื้นฐานดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์นั้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี และในช่วงนี้ท่านยังคงได้รับแรงอิทธิพล ไม่ว่าจะเป็นดาวพุธดาวอังคาร ต่างก็ส่งผลที่ดีกับดวงชะตาของท่าน ก็เท่ากับว่าดวงชะตาของท่านในตอนนี้ ค่อนข้างที่จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ค่อนข้างที่จะมีเรื่องที่ทำให้ท่านนั้น รู้สึกดีใจอิ่มเอมใจ ค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นกับท่านมากเลยทีเดียว เรื่องแรกที่ชาวราศีกุมภ์มีเกณฑ์จะพบเจอในช่วงปลายเดือนตุลาคมหรือในช่วงร้อยต่อของเดือนนั่นก็คือ การเงิน การเงินในตอนนี้ต้องยกให้มาแรงเด่นอย่างมาก เงินท่านจะไม่ขาดกระเป๋านับแต่นี้เป็นต้นไป สำหรับในเรื่องนี้ต้องบอกชาวราศีกุมภ์เลยว่า การเงินการทองของท่านนั้นจะโดดเด่นในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไป และยิ่งภาพรวมหากเข้าใกล้ช่วงปีใหม่เมื่อไหร่ ดวงชะตาการเงินของท่านนั้นจะฟื้นคืนชีพทุกๆครั้ง ต้องบอกว่าดวงชะตาในช่วงปลายปีนี้ การเงินของท่านนั้นแรงอย่างต่อเนื่องจริงๆ ดวงชะตาในตอนนี้การเงินของท่านเริ่มฟื้นเริ่มที่จะตื่นตัว ท่านเริ่มสัมผัสได้ในช่วงหลังมานี้การเงินการทองของท่านนั้นค่อนข้างที่จะอยู่ติดกระเป๋าค่อนข้างที่จะอยู่ติดมือถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายเกิดขึ้นบ้างแต่ชาวราศีกุมภ์ท่านก็ยังคงมีเงินเหลือเก็บมีเงินเหลืออยู่ก้นกระเป๋าก็ต้องบอกว่าในตอนนี้เริ่มส่งสัญญาณที่ดีรวมไปถึงค่าใช้จ่ายต่างๆที่เคยมีเกิดขึ้นแบบจิปาถะ ในตอนนี้ดูเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างจะเบาจะซาลงค่าใช้จ่ายท่านเริ่มควบคุมได้ก็เท่ากับว่าค่าใช้จ่ายท่านควบคุมได้ รายรับรายได้นั้นท่านก็จะมีเหลือท่านก็สามารถบริหารเงินในจุดนี้ได้หากจะพูดรายจ่ายของครอบครัวชาวราศีกุมภ์นั้นก็เปรียบเสมือนเป็นเสาหลักคล้ายๆว่าหาเงินคนเดียวแต่ใช้กันทั้งครอบครัว แต่ในตอนนี้ดูเหมือนหลายสิ่งหลายอย่างจะดีขึ้น สมาชิกคนในครอบครัวจะเริ่มยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแบ่งเบาภาระในบางส่วน ก็จะทำให้ชาวราศีกุมภ์นั้นรู้สึกได้พักผ่อนรู้สึกได้ผ่อนคลายลงหลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านกลุ้มใจที่เครียดเกี่ยวกับการเงินนั้น ค่อนข้างที่จะมีทางออกหลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะเบาใจได้บ้าง และการติดต่อการประสานงานเกี่ยวกับการทำธุรกรรมต่างๆในตอนนี้ค่อนข้างที่จะได้รับความร่วมมือได้รับการอำนวยความสะดวกในหลายๆอย่าง ชาวราศีกุมภ์ไม่ว่าจะยื่นเอกสารเกี่ยวกับการทำธุรกรรมต่างๆค่อนข้างที่จะได้รับการอนุมัติได้ง่ายหรือแม้แต่การทำสัญญาที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับการเงินการทองของท่านท่านค่อนข้างที่จะทำได้ออกมาดีการพูดการเจรจาข้อตกลงต่างๆท่านจะไม่เป็นฝ่ายเสียเปรียบหลายสิ่งหลายอย่างในข้อตกลงในข้อสัญญานั้นชาวราศีกุมภ์ตัวท่านค่อนข้างที่จะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับท่าน และยังคงรวมไปถึง สินค้าสิ่งของอสังหาริมทรัพย์ต่างๆที่ท่านเคยประกาศขายเคยประกาศเซ้งเคยประกาศให้เช่า ในช่วงถัดจากนี้ไปจะมีบุคคลที่สนใจหรือกลุ่มคนที่สนใจจะเข้ามาทาบทามเข้ามาตั้งโต๊ะเจรจา ก็ถือว่ามีเกณฑ์สูงที่ท่านจะปิดจ็อบปิดดิวได้หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะแปลเปลี่ยนมาเป็นเงินเป็นทองเข้ากระเป๋าท่าน ในช่วงถัดจากนี้ไปชาวราศีกุมภ์มีเกณฑ์ที่ท่านจะลืมตาอ้าปากตั้งหลักปักฐานได้เลยทีเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นใจให้กับท่านมาก แต่ท่านนั้นต้องมีความตั้งใจมีความเพียรมานะอดทน เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีสำหรับการเงินของท่านอย่างแน่นอน สำหรับเรื่องที่2การเดินทางของชาวราศีกุมภ์นับแต่นี้เป็นต้นไป ทุกๆครั้งที่มีการเดินทางท่านจะได้สิ่งดีๆกลับมา รวมไปถึงโชคลาภจะตามท่านกลับมาด้วย สำหรับในข้อนี้ต้องบอกว่าการเดินทางของชาวราศีกุมภ์ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางด้วยการทำงานหรือแม้แต่การเดินทางไปท่องเที่ยวยังสถานที่ต่างๆเป็นสถานที่ใหม่ๆมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะพบเจอกับเรื่องดีๆเป็นเรื่องที่ดีต่อใจท่านเป็นอย่างมาก ท่านไปที่แห่งหนใดก็จะมีแต่คนรักมีคนให้ความเมตตาก็ถือว่ามีคนรักมีคนชอบเข้าที่ไหนก็มีแต่รอยยิ้ม และยังคงรวมไปถึงตัวท่านนั้นหากมีการเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ ท่านก็ยังคงมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้โชคได้ลาภติดไม้ติดมือกลับมา ไม่ว่าตัวท่านนั้นจะพบเจอกับชายแปลกหน้าหญิงแปลกหน้าเข้ามานำเลขมงคลต่างๆมายัดเยียดให้กับตัวท่านหรือมาแค้นมาเค้นให้ท่านนั้นต้องรับเลขเหล่านั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องบังเอิญที่จะนำพาโชคลาภให้กับท่านได้เช่นกัน ในตอนนี้อะไรอะไรที่อยู่รอบตัวท่านค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่ดี รวมไปถึงตัวของชาวราศีกุมภ์หากมีการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆก็มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้พบเจอกับเพื่อนเก่าหรือคนรู้จักและก็มีเกณฑ์ที่เขาเหล่านั้นจะนำพาโชคลาภนำพาสิ่งดีๆให้กับตัวท่านก็ต้องบอกว่าทุกๆครั้งที่มีการเดินทางไกลหรือมีการเดินทางไปยังสถานที่ที่แตกต่าง ท่านจะพบเจอกับเรื่องราวดีๆเรียกได้ว่าการเดินทางทุกๆครั้งท่านจะมีโชคมีลาภมีความสุขกลับมาอย่างแน่นอน เรื่องที่3นับแต่นี้เป็นต้นไป ชาวราศีกุมภ์คำพูดของท่านจะเปิดทางการเงินการงานโอกาสดีๆรออยู่รวมไปถึงความรักก็จะดีตามขึ้นไปด้วย สำหรับในข้อนี้ต้องบอกว่าชาวราศีกุมภ์ดวงชะตาของท่านนั้นคำพูดคำจาจะเป็นสิ่งที่ชี้นำท่านในตอนนี้คำพูดคำจาของท่านค่อนข้างที่จะเรียกเงินเรียกโอกาสเรียกสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวท่าน ชาวราศีกุมภ์ไม่ว่าจะเป็นการทำงานท่านจะพูดจาดีพูดจาเป็นจะสามารถได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ รวมไปถึงตัวท่านนั้นหากมีการเข้าไปพบปะผู้หลักผู้ใหญ่ท่านจะรู้จักพูดรู้จักกาลเทศะรู้จักการวางตัวซึ่งผู้หลักผู้ใหญ่เห็นแล้วก็จะให้ความรักให้ความเมตตามีเกณฑ์ที่ท่านจะได้รับโอกาสพิเศษพิเศษมีเกณฑ์ที่ท่านจะพบเจอกับโอกาสและชาวราศีกุมภ์ในตอนนี้ท่านจะสามารถพูดเรียกงานเรียกเงินเข้ากระเป๋าท่านได้ การทำสัญญาการทำข้อตกลงต่างๆท่านก็จะสามารถพูดจนตัวท่านนั้นไม่เสียเปรียบพูดให้ตัวท่านนั้นสามารถปิดจ็อบปิดดีลได้ก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะไปได้ดีเกี่ยวกับคำพูดและยังคงรวมไปถึงท่านไปที่แห่งหนใดคำพูดคำจาของท่านนั้นก็จะทำให้คนรักคนหลงมีแต่คนให้ความเกรงอกเกรงใจท่านก็ต้องบอกว่าในนาทีนี้ในตอนนี้คำพูดคำจาของชาวราศีกุมภ์ จะเรียกสิ่งดีๆให้กับตัวท่านนั้นดีนักแล และสำหรับดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์นับจากนี้ไปก็ถือว่ากำลังจะมีดวงที่ดีหลายสิ่งหลายอย่างนั้นจะดีขึ้นอย่างทันตาเห็น และสำหรับชาวราศีกุมภ์ท่านใดที่ต้องการจะทำการเสริมดวงชะตาแก้เคล็ดสะเดาะเคราะห์กรรมเพื่อที่จะให้ดวงชะตาของท่านนั้นดีไปแบบยาวๆสิ่งแรกชาวราศีกุมภ์สิ่งที่ท่านควรจะทำเน้นย้ำมาตลอดนั่นก็คือการสวดมนต์การไหว้พระการทำใจให้สงบแจ่มใสเบิกบานนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีจะสร้างความเป็นสิริมงคลสร้างสติปัญญาให้กับตัวท่าน หากท่านพบเจอกับปัญหาท่านจะสามารถคิดสามารถแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เกิดจากการสวดมนต์การตั้งสมาธิต่างๆข้อที่2หลังจากการสวดมนต์ไหว้พระแล้วชาวราศีกุมภ์ท่านควรที่จะกรวดน้ำแผ่เมตตาการกรวดน้ำแผ่เมตตานั้นก็เพื่อเป็นการขอขมาขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นปัญหาที่ติดขัดหรือแม้แต่โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุทุกสิ่งทุกอย่างในความเชื่อนั้นก็จะบรรเทาทุเลาและจางหายไป ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดเป็นการสะเดาะเคราะห์กรรมในทางความเชื่อ สำหรับภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ในช่วงปลายเดือนตุลาคมนั้นหรือในช่วงรอยต่อของเดือนก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะไปได้ดีทุกสิ่งทุกอย่างกำลังมีความก้าวหน้ามีความเจริญเกิดขึ้น ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้น ไม่ใช่เจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบครับหากฟังแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตามหากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นสิริมงคลกับตัวท่านก็ขอให้ท่านกล่าวเปิดดวงด้วยการกล่าวคำว่าสาธุสาธุสาธุ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับ แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ